จะเห็นว่าคนคึกคักมากนะคะ เห็นไหมคะ ของก็เต็ม คนก็เต็มนะคะ ก็คือรถคันเดียวของพี่แกนี่ เราสามารถซื้อได้ทุกอย่างเลยนะคะ ต่างคนต่างเลือกซื้อเห็นไหมคะ ของเยอะจริงๆเลยค่ะ คุ้มเลยค่ะ คุ้มกับที่เรารอคอยมาหนึ่งชั่วโมงกว่ากันนะคะ ต่างคนต่างเลือกซื้อกันไปนะคะ คึกคักค่ะ ตลาดนัดค่ะ ตลาดกลางหิมะวันนี้ขายดีมากนะคะ ยังไงช่วยกดติดตามให้ลัดดาด้วยนะคะ เป็นกำลังใจในการทำงานค่ะ จะพาชมคลิปสวยๆงามๆอีกหลายๆคลิปนะคะ ที่นี่ฟาร์มน้องแอนเมืองเฉียนนอรเวย์นะคะ
คึกคักมากนะคะ เห็นไหมคะ ตลาดนัด ตลาดนัดนะคะ มีของหลายอย่างมาก มีเงาะมีหลายอย่างมากนะคะ นี่มีดักแด้ด้วย ดักแด้มาจากบ้านเรานะคะ
ไม่
ดักแด้นะคะ
ไอ้สีม่วงนี่คืออะไรไม่รู้แต่เนี่ยเขียนว่าบ๊วยน้ำผึ้งอ่ะ
แล้วก็ อันนี้
สีม่วงอ่ะ
อันนี้ลูกอมนะคะ
อะไรอ่ะพีช
แล้วก็อันนี้คือซาลาเปานะคะ
พีชเหรอ อ่า
นี่คืออะไรเอ่ย อ๋อ ขนม ขนมอะไรที่มีถั่ว
บ๊วยนี่มันออกเปรี้ยวๆใช่ไหมตัวเอง มันหวาน หวานเหรอ
นี่ค่ะ มีหลายอย่างนะคะหลายอย่างมากค่ะ
อยากได้เปรี้ยวอ่ะมันไม่เปรี้ยวนี่ถ้าเปรี้ยวมันมีนี่ หยีกวนนี่
หลายอย่างมากจริงๆนะคะ มาดูมาดู
นี่นี่นี่
ลูกหยีเหรอ อันไหนคือหยี นี่เหรอ ไม่ใช่ อร่อยทุกรสค่ะ
นั่นน่ะดำๆน่ะลูกหยี
อ๋อ
ไม่ว่ายังมายง
ไหนไหนเธอได้อะไรบ้าง ไหนลูกเธอได้อะไรบ้าง ดูสิ
ได้มายง
นี่ได้มะยงชิดแล้วก็ตะไคร้เขาชอบทำกับข้าวค่ะคุณนายลุงเขาชอบทำกับข้าว
ตำลึงค่ะตำลึงสดสดค่ะตำลึงมาใหม่ๆเพิ่งออกจากสวน
โอ้โห ดูนี่เนี่ย มียันตำลึงเลยนะคะ
สวน
ตำลึงก็มี
รั้วเมนะคะตำลึงสดๆนะคะ
โอ้ ตำลึงสดๆก็มีนะคะ
เท่าไหร่นะ
ห้าสิบโคนค่ะตำลึง
ห้าศูนย์ค่ะห้าศูนย์
เราปลูกไม่ได้ก็ไม่แพงหรอกค่ะ ไปต้มจืดต้มอะไรกัน ต้องมีนี่ค่ะ หนาวนะคะ ต้องมีนี่ ต้องต้องจุดไฟช่วย เพราะว่า กลางหิมะนะคะ ตลาดนัดกลางหิมะค่ะ
ปลาตั้งโกอยู่ไหนนะปลาตั้งโกเนี่ย
เดี๋ยวไปชม นะมีปลาตั้งโกด้วยเหรอเธอ
มีจ้ะ
อ๋อเหรอ มีขนมอ๋อ มีปลาตั้งโกแช่แข็งด้วยค่ะ อันนี้มี อันนี้สวยมากเลยนะคะเนี่ย กระชายนี่สวยมาก นี่กระชายอยู่นี่ค่ะ กระชายตรงนี้สวยมากเลยกระชาย
อะไรทองงอแงะงะ เงาะร้อยเจ็ดสิบหรือร้อยเก้าสิบเนี่ย ประมาณนี้
มีงอด้วยประมาณเขาบอกพี่ก็บอกประมาณ
มันมาใหม่ไงเออเออใหม่เลยเนี่ย
อ๋อก็มันสดอยู่
ลงเมื่อวาน เดี๋ยวเดี๋ยวบอกให้นะ
เออไปถามให้ ของเยอะมาก มาทางนี้บ้างค่ะทางนี้บ้างค่ะ ทางนี้บ้างโอ้โหนี่ของแห้งนะคะ หอยจ้อโอ้โหมะม่วง
ใช่ของจ๋า
ของหลายอย่างมากนะคะ น่าทานทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ผักกระเฉดใบกะเพรา ของเยอะมากเยอะมาก ตลาดใหญ่มากนะคะวันนี้มีกุ้งแห้งด้วยค่ะกุ้งแห้งสามห่อร้อย
กุ้งแห้งสองร้อยห้าสิบนะคะ
ไม่ใช่ค่ะ
ต้องขอโทษนะคะ เสียงเจี๊ยวจ้าวนิดนึง ตลาดค่ะตลาด
กุ้งแห้งไปใส่ส้มตำนะคะ
ยัง
เอามานี่บ้างมานี่บ้างนี่อีกค่ะมีอีกค่ะ นี่ นี่ค่ะมีของเยอะมากนะคะบางหลัง ดูค่ะ ของเยอะมากพริกแห้งนะคะ พริกแห้งพริกสดมีหมดนะคะ พริกแห้งพริกสดมีหมดเลยค่ะ คุณนายหมอนได้อะไรบ้างคุณเธอ
รู้เลยเจนี่
ได้พริกเออพริกเออแม่ค้าต้องเอาพริกไปเยอะๆนั่นแหละดีแล้วเธอทำพริกอร่อย
เดินไปเดินมา ไม่เขาฝากขายเขาฝากซื้อ
ทำ เหรอเออเอาไปทำไปทำ
หมอนทำไม่ได้แล้วตอนนี้มือเจ็บเลยเจ๊
เหรอ เหรอ รักษาตัวรักษาตัวให้หาย ของเยอะมากนะคะนี่รสดี มียัน โหตำกล้วยค่ะเอาไปตำกล้วยได้นี่ตำกล้วยกับมะขามมีทุกอย่างเลยนะคะเห็นไหมคะนี่ ดูค่ะ ตำกล้วย มีทุกอย่างนะคะ
ตลาดนัดไทย ท่ามกลางหิมะนะคะ เห็นไหมคะ ทุกคนต่างเลือกซื้อกันตามใจชอบที่ตัวเองต้องการเลยนะคะ เพราะว่าอยากได้อะไรก็ได้หมดค่ะ คันนี้รถคันเดียวแต่แกขนมาเต็มเพียบเลยจริงๆค่ะ ขนมาจากออสโลค่ะ ดูของแกค่ะ เยอะมากจริงๆเลยนะคะ ซาลาเปาก็มีค่ะ มีทุกอย่างนะคะ ที่ต้องการนะคะ มีทุกอย่างจริงๆค่ะ กระเพาะปลามีขนมกรอบๆ ขนมที่แก้มนี่ อันนี้ก๋วยเตี๋ยว เส้นหมี่น้ำตกเส้นอะไรมีหมดเลยค่ะ มีลูกชิ้นพร้อม มีลูกชิ้นน้อย มีลูกชิ้นใหญ่ ดูคนค่ะ ทุกคนซื้อกันเพลินเลยค่ะ จ่ายอย่างน้อย สองพัน สามพัน กันค่ะ แต่ละคน วันนี้เงินสะพัดมากนะคะ เจ๊เขาเตรียมมาให้พร้อมเลยค่ะ จากออสโลค่ะ รถคันเดียวนี่แกจุได้เยอะมากเห็นไหมคะ สูงยันเพดานเลยค่ะ ลูกค้าบอกทุกคนนะคะว่าคุ้มค่ากับการรอคอยของเจ๊แก เพราะว่าแกมาคันเดียวรถตู้ใหญ่นี่นะคะ แต่ของแกมาเพียบเลยค่ะ ครบทุกอย่าง ไม่ว่าจะเป็นกะปิน้ำปลาชูรสน้ำตาล คือทุกอย่างมีหมดนะคะ ตั้งแต่ผักยันกับของใช้ในครัวในครัวมีหมดเลยนะคะ ท่ามกลางหิมะหนาวๆกันนี่แหละค่ะ แล้วก็รอกันเห็นไหมคะ
นี่ก็คือสะเดานะคะ สะเดา สะเดาแล้วก็มีสะเดาด้วย มีชะอม มีใบโหระพา มะละกอนะคะ มะละกอนี่ร้อยลูกหนึ่งอยู่ที่ร้อยห้านะคะ ลูกหนึ่งร้อยห้าโคนนะคะ ร้อยห้าโคนค่ะ อันนี้ใบผักที่กินกับไอ้นั่น นี่ค่ะ ของเยอะมากนะคะ ของเยอะมาก ของเยอะมาก ของเยอะมากนะคะ ดูค่ะ ดูคนซื้อคึกคักตลาดคึกคักมากนะคะ เป็นครั้งแรกใช่ไหมแอน ครั้งแรกของปีนี้เนาะ ใช่ไหมแอน ครั้งแรกของปีนี้ใช่ไหมตลาดนัดเธอ เห็นไหมคะ
ตลาดนะตอนนี้ขายกับหิมะเลย
ขายกับหิมะค่ะ แปลกมาก มีที่นี่ที่เดียวนะคะ เป็นครั้งแรกของเราขายกับดูค่ะ ดูรถค่ะ ดูรถคนมาเยอะมาก นี่แฟนแอน แล้วก็โน่นว่าดูรถก็รู้นะคะ ว่าคนมาเยอะขนาดไหนนะคะ อ่ะ คุณนาย คุณนายนี่ค่ะ คุณนายปูเพิ่งจะมา เพิ่งจะมาแล้วเข้าตลาดยังคนมารอ ไม่ไหวไม่ไหวของเพิ่งจะลงยังไม่หมดเลยคนมาเต็มเลย คนเยอะนะคะ โอเคนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่รับขอบคุณที่ติดตามค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ดูค่ะ รอจ่ายตังกันนะคะ คิวยาวเลยค่ะ คิวยาวเลยนะคะ รอจ่ายตังกันนะคะ
Har egg, vet du. Ja, nei, hvor er den da?
รอจ่ายตังกันคนเยอะมากนะคะ คึกคักนะคะ ถึงจะมีอยู่แค่สามร้าน แต่ว่าก็ขายดีทุกร้านนะคะ นู่นคนไหนนี่นะคะ ตลาดนัดค่ะ ขายท่ามกลางหิมะกันเห็นไหมคะ เนี่ยทุกคัน ตั้งกับกลางหิมะอย่างนี้เลยนะคะ มีที่เดียวค่ะ นอร์เวย์ค่ะ หนาวก็หนาวแต่ว่าก็อยากซื้อผักกันนะคะ เพราะว่าพี่เข้ามาจากออสโลนะคะ พี่มาจากออสโลค่ะอ่ะถือให้หน่อยจะเปิด
กดแล้วใช่ไหม
เออค่ะสำหรับวันนี้นะคะ พามาซื้อของตลาดนัดนะคะ
ไอ้ของ
ตลาดนัดของคนไทยในนอร์เวย์นะคะ ก็มีของเยอะแยะมากมายนะคะ ยังไงเดี๋ยวจะพาชมนะคะ จะไม่มีได้ยังไง กดติดตามให้ด้วยนะคะ Ladda pa tour ค่ะ เดี๋ยวชมค่ะ
Ladda pa tour ได้
ค่ะ Ladda pa tour
ได้ได้กดแล้วยังให้
เออขอบคุณค่ะคุณป้า
Ladda pa tour
นะคะภาษาอังกฤษนะคะคุณป้า เห็นไหมคะว่าผักเยอะขนาดไหน มันไม่มีนะคะ มีที่นี่ที่เดียวมีพุทราด้วยค่ะ พุทราลูกน้อยๆนี่ด้วย <laughs> อุ้ยมีแหนมด้วยค่ะ มีแหนมด้วยนะคะ มีแหนมด้วยพี่ตู่ได้อะไรบ้างอะเออของเยอะมาก อันนี้สามห่อร้อยเนี่ยก็จับยวนเนี่ยแผนกยวนแผนกเนี่ยสามห่อร้อย อันนี้มีน้ำไม่นี่ด้วยค่ะ น้ำมะพร้าว น้ำมะพร้าวด้วย
แบตเมดละบ่
หมดแล้ว อันนี้ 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 ได้มาอีกแล้วค่ะ สับปะรดน้อย บ้านเราแค่แปดสิบบาทเด้อ เออห้าสิบบาทก็มีแปดสิบบาทก็มี
ไหวนี่
นี่ เออ อันนี้ก็น่ากลัวจะ น่ากลัวจะเป็นร้อย ใช่ จะเป็นร้อยแหละ แต่ว่าลูกน้อยอร่อยนะคะ ของที่เราได้นี่แค่นี้ได้
ว่าน่ะ ขามน้ำขามทะเลมาคักแข็ง
สับปะรดน้อย อร่อยอยู่ค่ะ
มันยกกินไม่ยกกัน
นี่ค่ะ มีมะม่วงน้อยก็มีค่ะ มะม่วงน้อย โอ้ยมะม่วงน้อย มีทุกอย่างนะคะ ปลาส้ม ปลาส้มด้วย แล้วก็นี่มีหลายอย่างนะคะ โอ้โห ของเยอะจริงๆเลยค่ะ ซาลาเปา มะเขือพวง มะเขือ แล้วก็สับปะรดน้อยนะคะ ของเยอะมากจริงๆเลยค่ะ ของเยอะมากจริงๆ ขิงข่าตะไคร้ ใบมะกรูดมีหมดนะคะ
แอน น้อยตำใส่บอกอันปลาแดก
ของเยอะมากนะคะ เยอะมากจริงๆค่ะ ตลาดนัดท่ามกลางหิมะนะคะ นี่เจ้าของฟาร์มแกนี่
อ้าวมะม่วงมะม่วง
มะม่วงมีมะม่วงสุกด้วย
ด้วยนี่เอาชุดหนึ่งเท่าไหร่นะร้อยเก้า
เอ่อข้าวเหนียวมะม่วงมีด้วยค่ะข้าวเหนียวมะม่วง
มะม่วงลูกหนึ่ง
ไม่เออ
เอา เอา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 ขายไป
มะละกอ
ชุดร้อยห้าสิบ
โอ้ยหนาว
ร้อยห้าสิบนี่ด้วยนะ
ชุดร้อยห้าสิบมะม่วงลูก
ผักก้านจอง
อ้าว
ข้าวเหนียวเป๊ก
คุณเหนียวแพ็คหนึ่งมะม่วงหนึ่งลูกเลยเนี่ยเห็นไหม
มีหมด มะม่วงฮะ
อร่อยมาก
อร่อยมากใช่ไหมพี่
ที่ที่เขาดังอ่ะที่เขาได้รางวัล
ให้รีวิวด้วยให้รีวิว
ใช่ไหม
อ่ะเมืองไทยเขาเขามูลมาจากเมืองไทยเลย
เอาเอาเอา จริงเลยค่ะ
จ้า
เอาค่ะเอาลองไปชุดหนึ่งค่ะ ลองไปชุดหนึ่ง
เวฟประมาณสิบนาทีนะ
อ๋อต้องเวฟก่อนใช่ไหมเอาไปเอาไปลูก เอาเอาให้เขาของฉันใส่นี่ก่อนเอาวางไว้ข้างนอกก่อนเดี๋ยวจ่าย เออดูค่ะ ของเยอะมากที่เราจะจ่ายตังค์แล้วนะคะนี่ วันนี้
ให้มายืนบนน้ำแข็งเลยแม่ค้าตี
เย็นปวดปวดตีนเหรอ
หนาวหมดแล้วเย็นหมดแล้ว
รวมรวมมา
แต่ก็ต้องมาเพราะของเยอะมาก <laughs> ต้องมามายืนรอแม่ค้ากัน
แน่อดเอาเลยพี่แกเอ้ย
แล้วแล้วแม่ค้าก็เอาของขึ้นรถไม่ได้เมื่อคืนเอาขึ้นไม่ได้
อ้าวคลิปของหนูก่อนพี่
เพราะว่าอากาศติดลบเยอะมาก
จ้ะนี่ของหนูอ่ะ
อ้าว
นี่กุ้งแห้ง
สองร้อยห้าสิบ
นี่แหละค่ะวันนี้มาตลาดนัดนะคะ
อันนี้
ร้อยสิบห้า
มะม่วงชุดหนึ่ง
มะม่วงลูกนั้นเท่าไหร่เอาชุดหนึ่งร้อย
ร้อยห้าสิบชุดหนึ่ง
ชุดหนึ่งค่ะ
ห้าสิบ
แล้วก็กะปิ
กะปิร้อยยี่สิบ
กะปิ
มะเขือสามสิบ อันนี้ชุดร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบ เห็นไหมคะ เท่าไหร่คะ
หกร้อยหกสิบห้าค่ะ
หกหกห้าอ่ะเออใกล้เคียงเสียบนะคะเสียบหรือถอด
ลูกตาลลูกตาล
ค่ะเสียบได้แล้วรับรองว่าคิดถึงแม่ค้าได้กิน
เชื่อมแล้วเสร็จแล้ว
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
มะม่วง จริงๆเพราะว่ามะม่วงพี่ก็สั่งแบบสุกมาเลยนะ ปกติเขาจะไม่เอามาขายแบบสุกมันเสียเร็ว
ใช่ไหมโอเคตรงไหนพี่โอเคปุ่มไหนโอเคนี่
ใส่รหัสด้วยค่ะใส่รหัสโอเคโอเค
ใส่แล้วเรียบร้อย โอเคแล้วกูเชียนแล้วเออโอเค นี่นะคะหกร้อยกว่านะคะ ของสดมากนะคะวันนี้เราได้หลายอย่างนะคะนี่ ได้ประมาณนี้เลย นี่ นี่แม่ค้าคนสวยเราเห็นไหมคะสวยตลอด นะคะ น้องอะไรนะคะ เจนนี่ใช่ใช่น้องเจนนี่เห็นไหมแม่ค้าเราคนสวย นะคะ ก็มันหนาวเธอมันเพิ่งจะใช่หิมะเพิ่งจะหมดมาแล้ว อามุ้ยสวัสดีจ้าคุณนายไม่เห็นนานเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะมามา นี่ค่ะ ดูค่ะวันนี้เราได้ ได้เยอะมากนะคะได้สับปะรดแล้วก็ได้นี่ด้วย ได้กุ้งแห้งได้หลายอย่างนะคะเห็นไหมคะ นี่หนาวหนาวด้วย นี่อันนี้น้ำ ชานมเย็นชาเขียวนะคะ นี่ค่ะ หนาวค่ะหนาว โอเคค่ะสำหรับตลาดนัดท่ามกลางหิมะวันนี้นะคะ ก็ขอบคุณที่รับชมขอบคุณที่ติดตามนะคะอย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ